ไก่ใต้น้ำ
ใช่ฮะ
หาดใหญ่
เจ้าของร้านที่หล่อที่สุดในสงขลาครับพี่
นี่ โอ้เหรอ
ครับผม
ทำไมมาร้านนี้ มันน่ากินมากแสดงว่าดังในภาคใต้เลยร้านนี้
เฮ้ยบอกไปเลยว่าเจ้าของร้านหล่อ <laughs> มาเป็นเดี๋ยวผมรอให้มันเน่าก่อนเดี๋ยวค่อยทำให้พี่กิน
ให้ผมกินปลาเน่าอ่ะ ผมเคยไปที่เชียงราย
ครับผม
ร้านอยู่ร้านหนึ่งที่ผมไปชื่อครัวผีบ้า อยู่ทางเหนือ
อ๋อ
พี่อ่ะ <laughs> ดูแววแล้วกูว่า
เดี๋ยวผมทำยำหมูให้พี่เสกกินเดี๋ยว
เดี๋ยวยำอะไรนะ
ยำหมู เนี่ยเอาตรงเนี้ยให้พี่เสกกินเดี๋ยว <laughs> มันเข้ากับหน้าพี่เสกเนี่ย
เฮียแม่งพามาร้านอะไรวะเนี่ย โอ้โห อาหารทุกจานทำตามคิวไม่เน้นทำตามยศถาบรรดาศักดิ์ลูกหมี
ครับผมลูกหมีไก่ใต้น้ำครับผม
ไก่ใต้น้ำ
ใช่ฮะ
หาดใหญ่
เจ้าของร้านที่หล่อที่สุดในสงขลาครับพี่
นี่ โอ้เหรอ
ครับผม
เยอะที่สุดในสงขลาเลย
นี่ อันนี้เจ้าของร้านทอง
นี่ครับผม
หาดใหญ่เฮียเม้งหาดใหญ่ไม่ได้เจอกันนานหลายปีวันนี้เฮียเม้งพามากินร้านไก่ใต้น้ำ
ครับผม
ร้านไก่ใต้น้ำเป็นมาไงครับพี่หมีครับ
มันผมทำงานมานานแล้วก็อยากจะออกมาทั้งพิพิธภัณฑ์ให้พ่อร.9แล้วออกมาเปิดแค่3โต๊ะ4โต๊ะโต๊ะแรกอะผมไว้นั่งกินแล้วผมขายได้วัน3โต๊ะผมไม่ขายใครแล้วก็กลับไปเลย
เดี๋ยวทำพิพิธภัณฑ์หรือทำร้านอาหาร
ตอนแรกอะตั้งใจออกมาทำพิพิธภัณฑ์ครับผมเนี่ย
เอาสักด้วย
รักมากเนี่ย
รักมาก
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่แค่เนี้ยเนี่ยเอาอย่างเนี้ย
อ๋อ
แล้วทำไปทำมามันกลายเป็นแบบนี้เลยครับผม
พี่ ไอ้ข้างบนนี่คืออะไรฮะ
ไอ้ข้างบนนี้หมวกพ่อแต่ว่าวันนั้นเดินเทิดพระเกียรติพระเทพ
อ๋อ
เสื้อไม่ทันผมก็เลยผูกโบสีม่วงไว้
เมื่อกี้ผมเดินดูประมาณนึงแล้วนะร้านพี่หมีพี่หมีพาเดินดีกว่าคนดูอยากรู้
ได้พี่เอาลังนี้ก่อนไหมพี่เด็ก
เอา ตรงนี้ก่อนเอานี่เดี๋ยวมีกี่ตึกมีกี่ตึก
ได้ มี3ครับผม 3 4 ตึกครับผม
3 ตึก เปิดกี่ปีเนี่ย
เปิดมา13 ปีครับผม
13 ปีมี3ตึก
ธนาคารให้มาเยอะครับพี่
อ๋อเขาให้กู้
ใช่
อ๋อ ไปเอา
ตอนนี้ต้องใช้กับเขาอยู่ครับ
อันนี้ร้านดั้งเดิม
ไอ้นี่ร้านดั้งเดิมร้าน
มา
ดั้งเดิมตอนแรกอะแค่ซอยเดียว
เอา
นี่ดูก่อน
ดูอะไรฮะ ร้านแห่งความเสมอภาคและเท่าเทียมกรุณาถอดหัวโขนออกก่อนเข้าร้าน
ครับผมได้
โอ้โห แต่ละประโยคแต่ละไดอะล็อก
แล้ว ห้องนี้ก็จะเป็นประวัติเมืองหาดใหญ่ครับพี่สิ
ประวัติเมืองหาดใหญ่ยังไงครับ
เนี่ย นี่ที่น้ำท่วมเมืองหาดใหญ่
อ๋อ
นะเลย
น้ำท่วมคือตรงนี้เหรอ
ครับผมนี่ที่พี่เสกยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเนี่ย
ถึงคอเนี่ยนะ
ครับผมเนี่ยตรงนี้เลย
โอ้โห
โอ้สมคอเลย
หนักหนักมากนี่ที่พี่เสกยืนถ้า
เอ้า นี่คนหาดใหญ่ไหมเนี่ย
นั่น
แล้วไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้เรื่องมาเที่ยวที่เดียว
นี่คนนครมาหากินหาดใหญ่ นี่เป็นเจ้าของร้านทอง5 สาขานะเนี่ยชื่อร้านอะไรนะ
สุวรรณาแต่ชื่อเอง
นี่เจ้าของร้านทองสุวรรณาหาดใหญ่เป็นอะไรธรรมดา
นี่ร้านทองคำแท้ อันนี้ร้านทองคำเปลว
อะไรเนี่ย นี่ก็ทองคำปลอมนี่ทองคำปลอมพี่เป็นคนที่ชอบเก็บประวัติศาสตร์นะเนี่ย
ใช่ ใช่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 ผมชอบ
เพราะว่าพี่เก็บหมดเลยแล้วก็ไอ้คำอะไรของพี่เนี่ย
อ่ะ ใช่ฮะ
คนรวยมักจะแสวงหาอำนาจคนมีอำนาจมักจะแสวงหาเงินตราคนจนมักจะแสวงหาวาสนาคนมีอำนาจและเงินตรามึงยังจะแสวงหาหาอะไร
คน มึง ถูกต้องถูกต้อง
ดูดิแต่ละคำของเขา
ถูกต้องใช่ไหม
ผมเคยไปที่เชียงราย
ครับผม
ร้านอยู่ร้านหนึ่งที่ผมไปชื่อครัวผีบ้า อยู่ทางเหนือ
อ๋อ
พี่อะ
<laughs>
ดูแววแล้วกูว่าไม่ธรรมดาแต่คนนี้เขาเป็นนักธุรกิจนะเขาร้านเขาใหญ่โตนะแล้วคนเยอะด้วย
ไม่ ไอ้นี้จะไม่ได้ทำในเชิงธุรกิจนะพี่เด็ก
ไม่ใช่ธุรกิจอีกเหรอมีร้านใหญ่3
ผมจะทำแบบพอเพียงตังที่ได้มาผมจะเอาไปให้วัดให้โรงเรียนให้โรงพยาบาล
ร้านเนี่ยนะ เอาไปบริจาคด้วย
แล้วก็ให้สังคมใช่ครับผมได้มา
ไม่ได้เก็บไว้คนเดียว
ผมเชื่อพ่อว่ายิ่งให้จะยิ่งได้พี่ยิ่งให้ยิ่งได้
อ๋อแล้วจริงไหมจริงไหม
จริงครับพี่จริง
จริงอ่ะพาไปต่อ
นะ เนี่ยอันนี้เมียอันนี้ลูกพี่เด็ก
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่เมียลูก
อันนี้ลูกค้าว่าลูกค้าส่วนมากเรียกผมว่าณเดชน์
ฮะ
เมียเนี่ยเรียกผมไอ้เป็ด
อ๋อ มาจากไหนครับเนี่ย พัทลุงเลยเหรอทำไมมาร้านนี้อ่ะ มันน่ากินมากแสดงว่าดังในภาคใต้เลยร้านนี้
ไม่บอกไปเลยว่าเจ้าของร้านโล
ไม่หล่อหรือเพี้ยน ต้องดูก่อน
มันมีอยู่3ห้องตรงนี้
อ้าวมี3ห้อง
นี่ตรงนี้ข้างหน้าพี่สิ
เดี๋ยวเอาไปทางไหนนะหมุนไม่ทันละกูเอาข้างหน้านี่เองเอากูไม่เคยเป็นกลางเพราะกูเลือกข้างพระเจ้าแผ่นดินวงเล็บลูกหมี
เนี่ย ครับผม แล้วก็ของเก่าของโบราณ
ในการ ของเก่าโบราณก็มีปืนมีน้ำเต้ามีหม้อมีไห
นี่ ครับ
มีทุกอย่างที่เก็บได้
ใช่
โอ้โห
พอใจในสิ่งที่มีพอดีในสิ่งที่ได้พอเพียงและเพียงพอตามพ่อสอนจบ
อ้าว โอ้โห
แล้วพ่อผมเชื่อยิ่งให้ยิ่งได้คือช่วยเหลือคนเป็นดีกว่าช่วยเหลือคนตายอ่ะพี่
อ้าวถูก
จริงไหม แค่นี้
คนตายเราไม่เห็นนะ
ใช่พี่
คนเป็นเนี่ยเห็นชัดๆเลยเอาไปทางไหนต่อ
เนี่ยครับผม นี่เอาไปหลังนู้นไหมพี่
เอาไปนู่นเอาโอ้โหของแกเยอะเดี๋ยว
ไปหลังนู้น
พาไปดูปลาก่อนได้ไหม
ปลา
ป
ของสดๆ
ลา
ปลาเป็นเดี๋ยวผมรอให้มันพองให้มันเน่าก่อนเดี๋ยวค่อยทำให้พี่กิน
ให้ผมกินปลาเน่าอ่ะ
ไอ้นี่ปลาที่ชาวบ้านหามา
เดี๋ยว อันนี้ชาวบ้านนี่คือแถวไหน
เนี่ยเดี๋ยวนี้ครับมีข้างบ้านใกล้เรือนเคียงอะไรแบบเนี้ย
นี่ปลาอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ปลากด
ปลากดนี่ก็คือปลาน้ำจืดทั้งหมด
นี่ปลากดก็ ปลาน้ำจืด
เอามาจากแม่น้ำ
ปลาน้ำเค็มด้วยพี่นี่ปลามีหลังปลาดุกทะเลน้ำเค็ม
อ๋อมีเลี้ยงเค็มด้วย
ใช่ใช่
นี่เอามาจากแม่น้ำตรงนี้
ตรงนี้มาจากคลองอุตภเปาปลาน้ำจืดส่วนปลาน้ำเค็มมาจากทะเลสาบสงขลาครับพี่
โอ้เอาเดี๋ยวอันนี้คืออาคารแรกนะเพิ่งจบนะเดี๋ยวไปอีกอาคารหนึ่งเดี๋ยวเข้าข้างหน้าเข้าข้างหน้า
นี่ เนี่ย แล้วนี่ เนี่ยผมเนี่ยรอที่สุดในหาดใหญ่แล้วพี่สิ
ไม่คือ
และตรงนี้ก็จะเป็นป้ายของพ่อ
เอางี้ เดี๋ยว คืออย่างเงี้ยคือทั้งร้านเนี่ยรูปแกทั้งร้านกับรูปเสด็จพ่อเอา
นี่ นี่ นี่ตรงนี้จะมีป้ายตรงนี้
มีอีกเอาแวะหากิ๊กแวะหากิ๊กเข้าไปนี่0 กิโล
ตรงนี้ ใช่ อะ
บ้านหาแฟนนี่999โล
ไม่มีใครก็กลับอ่ะมันนอนอยู่นี่ตั้งนั้น <laughs> เดี๋ยวพี่เสกก็ไม่กลับหรอก
แล้วมีให้ปะล่ะ
ให้มี
ฮะมีเหรอ
เดี๋ยวผมแถมข้าวสารให้อีกเดี๋ยว
ว้ายเอานี้อาคารที่สองอะไรวะเนี่ย
เอา
อันนี้มันโทโมฮอคนี่หว่า นี่มันจรวดเอามาจากอเมริกาเหรอ
เดี๋ยวพี่เสกเดี๋ยวเอาให้พี่เสกขับไปหน้าร้านที่ว่า
นี่จี๊ปวิลลี่จี๊ปวิลลี่
อ่ะ
นี่
นี่ในห้องแอร์ห้องกาแฟแต่ว่าทานอาหารได้พี่เสก
อ๋อ เมื่อกี้เป็นห้องพัดลม
ครับผม
อันนี้เป็นห้องแอร์โอ้อันนี้หรูเลยนะนี่หรูเลยนะ
อ่ะ เนี่ยผม
นี่คนละอารมณ์กับเมื่อกี้เลยนะ
ใช่ไอ้ตรงนี้
นี่สร้างทีหลัง
ผมว่า สร้างที่หลัง
โอ้โหพื้นที่นี่เขาโซนเยอะมาก
ข้างหลัง
ข้างหลังมีเอาให้ผมไปทางไหนก่อนงงหมดแล้วเอานั่นนะเอาหมุน
ทางไหนดีตรงนี้ก็บรรยากาศดีเวลา
อันนี้มีน้ำตกเอา
มีน้ำตกมีอะไรเนี่ยครับผม
น้ำตกจำลอง มีจี๊ปวิลลี่อีกแล้ว
มีจิ๊บตรงนี้ครับพี่นี่ตรงนี้ขึ้นไปเดียวห้องพ่อหน่อย
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาโอ้โหอังขึ้นนี่ก็เป็นไม้
ผม
ทำไมถึงสร้างแบบนี้อ่ะพี่หมี
เนี่ยตั้ง คิดเองพี่คิดเองทำไมวางแผนเองหมดเลยครับพี่สร้างเอง
คิดเองนะ โอ้ ชั้นสองนี่ก็สวยนะ
อ่ะ ใช่ ตรงนี้นี่พี่
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ใช่ไหมที่พิพิธภัณฑ์อ่ะ
ใช่ครับผมนี่หลังแรก
เอานี่เข้าไปได้ไหม
ที่พี่เสกต้องเข้ามาต้องกราบบูชา
ต้องถอดรองเท้านะฮะต้องถอดรองเท้านะเข้ามาอาคารนี้อ๋อนี่คือพิพิธภัณฑ์ที่ทำไว้
ฮะนี่ ใช่ครับผมรักมากแล้วก็
อันนี้ที่เก็บนี่เพราะว่า มีความจงรักภักดี
ความจงรักภักดีผมเคยใส่เหรียญนะพี่ใส่เหรียญแล้วผมปวดท้องแล้วผมบนในหลวงว่าให้ผมหายปวดท้อง
เยอะมากนะ
แล้วผมหายผมศรัทธาตั้งแต่อายุ13 ปีอะพี่เนี่ย นะ
อันนี้เป็นอะไรฮะ
ตรงนี้มีอันนี้ไว้นั่งลูกค้านั่งถ่ายรูปอะไรแบบนี้ครับพี่ใช่เนี่ยเดินมาข้างหน้าข้างหน้าก็มีอีกพี่
อ๋อถ่ายรูป เอาข้างหน้าอีก อ๋อมีโต๊ะ
ครับผม
อันนี้ก็คือสามารถมานั่งกินข้าวได้
นั่งได้ครับพี่นะ
ทำอะไรมาก่อนเนี่ยพี่หมีทำอะไรมาก่อน
ผมทำงานบริษัทพี่ทำงานบริษัทของซีล็อกครับพี่แต่ว่าผมไป
บริษัทอะไร
support แถวกลางทะเลอะไรแบบนี้ครับพี่ไป
ซีล็อกนี่ทำอะไร
ซีล็อกนี่เกี่ยวกับระบบ network เกี่ยวกับเครื่องสายสารเครื่องพิมพ์อะไรเนี้ยพวกนี้ครับผม
โอ้โห แล้วเรา error ปะเนี่ย
เอานิดหน่อยพี่
นิดหน่อยนะเราไม่ได้แบบมันติดมาจากบริษัทว่ามันระบบมันประมวลผลไม่ทัน
เครื่องสิ่งพิมพ์อะไรพวกนี้พี่แล้วก็คอยไปอยู่กลางทะเลกลางอ่าวไทย support อะไรของเชฟรอนใช่
ไปอยู่กลางทะเลอยู่คนเดียวป่ะ
เขาส่งไปทีละคนนะพี่
โอ้ทีละ
แต่ว่ามันเวียนไปอะไรเนี่ย
ส่งไปทีละคนดูดิ
มันไม่มีผู้หญิงอะพี่กลางทะเลตอนนั้นหาผู้หญิงยากพี่กินเหล้าก็ไม่ได้ก็ออกดีกว่า
เอา
ก็เลย error เลย
โอ้คิดอย่างนี้เลยนะไปตรงนี้ต่อ
ไม่ เนี่ยเรา
นี่สำล้อ สมัยก่อนเขาเรียกอะไร
สมัยก่อน
รถอย่างเงี้ยสกายแล็บอะไม่ใช่นะ
อ๋ออันนี้พูดได้มาจากนครนายกพี่เนี่ยไป
สกายแล็บไม่ใช่ ทางใต้ไม่มี
นี่ ครับ
นี่เป็นอี
โอ้โห
นี่ของพ่อใช่รูปนี้จะสวยมาก
กหนึ่งผนังเลย มีคนพูดไหมว่าพี่เป็นคนแปลกๆอ่ะ
เขาจะมองว่าผมเนี่ยเป็นคนหล่ออะไรแบบนี้เพราะว่าแล้วถ้าพี่เสกมาเนี่ยผมต้องหล่อกว่าเนี่ย
ไม่คือคนแบบนี้นะจะต้องมีอะไรดีๆอ่ะอาหารพี่อ่ะ
ไม่
มันจะมีอะไรแปลกๆไหม
แปลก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 ทุกอย่างครับพี่
แปลกเลยเหรอ ธรรมดาเปล่าปลาบูนึ่งอะไรมีไหมก็
อ๋อ ไม่ใช่ปลาบูต้มยำโจต้มยำซาไกอะไรแบบเนี้ยพี่
มีธรรมดาก็มี ต้มยำซาไก่
ผมเคยไปกินต้มยำที่ พวกซาไกเคยทำไปกินอ่ะ
เหรอ
แล้วมันไม่ได้เอาเนื้อปลามาทำมันเอาลิงมาทำ
ฮะ
แล้วทีนี้แต่ผมจะเอาลิงมาทำเนี่ยใครจะกินอ่ะพี่ใครไม่กล้ากินใช่ไหมผมก็เลยเปลี่ยนแปลงเป็นเอาปลามาทำเป็นต้มยำซาไกอะไรพวกนี้
เฮียแม่งพามาร้านอะไรวะเนี่ย โอ้โห
<laughs> เดี๋ยว
เอายังไม่จบอีกอ่ะ
มีอีกพี่เอกมีเยอะแยะเดี๋ยว
เอามีอีกเอามาเดินเดินเอาเขาอยากให้ดูเอามา
ไปเดี๋ยวมาเที่ยว
โอ้ย
เข้าในนี้ก็อ่ะ
นี่ทำไว้คือทุกตารางนิ้วนี่ใช้ได้หมด
ใช่ ใช่ VIP กับไม่ VIP นั่งเสมอภาคและเท่าเทียมไม่แบ่งแยกไม่ชาร์จไม่อะไรทั้งสิ้นครับพี่
ก็คือใครจะนั่ง
กินตรงนู้น 100มากินห้องเองก็100เท่ากัน
อ๋อนั่งนี้ก็ได้
ได้หมดเลยครับ
มุดมาครอบครัวอยากนั่งห้องแอร์ส่วนตัว
ผมอยากให้คนมาคิดว่าเหมือนบ้านเองกันพี่อย่าคิดว่าเป็นร้านอาหารอะไรแบบเนี้ย
หมดยังเนี่ย
อะไรนะ
ผมหิวแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดพี่เข้ามาก่อน
เอามาให้กินด้วยเอายังไม่จบอีกนี่พาไปไหนฮะห้องน้ำเหรอ
ฮะ มาอีก
อ๋อไม่ใช่นะไม่อีกเอามาโอ้โหเฮ้ยดู
นี่
เต็มไปหมดเลยบ้านแกเนี่ย
ไอ้ตรงเนี่ยส่วนมากจะเน้นของพ่อ
ของพ่อหมดแหละ
รอเก้าอ่ะพี่เนี่ย
ของพ่อหมดแหละ
นี่ตรงนี้ก็คือนั่งตรงนี้ แล้วข้างนอกนั้นก็ยกให้เขาไปเลยไม่เน้นว่าไม่ตั้งโต๊ะเยอะพี่ตั้งเป็นส่วนตัวหมดเลยตั้ง
อ๋อ ห้องส่วนตัว
ครับเหมือนพี่เสกกินเสร็จใช่ไหมพี่เสกเหนื่อยพี่เสกร้อนพี่เสกก็อาบน้ำเนี่ยจากกุชชี่มีเนี่ยอาบน้ำก่อนกลับบ้าน
ฮะ เฮ้ย มีห้องจากุชี่ด้วย
นี่ มีจากุชชี่อาบน้ำอะไรแบบเนี้ย
โอ้ย อันนี้ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ที่นอนอยู่ไหนที่นอนเนี่ย
ที่นอนเนี่ยนอนได้หมดเลยพี่นอนได้หมดเลย
อ๋อนอนกับพื้นได้นะ
ใช่นอนกับผมเนี่ยพี่
อ๋ อครับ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 
ตรงนี้จะ
เอา
ทำไปอีกห้องนี้ตรงนี้ก็เนี่ยพี่
เอาโอ้
ถึงไม่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คนทั่วไปนั่งได้หมดเลยครับพี่ครับผมเนี่ยมองเห็นฝั่งนู้น
ทำได้หมดเลย คือทำเป็นมุมเป็นโซนแบบส่วนตัวไปแล้วกันเอาเป็นว่าส่วนตัวแบบไม่ปนกับใครเผื่อใครจะมากินข้าวคุยงานคุยการคุยธุรกิจนะไปไหนอีกไปไหนอีกเอาไปไหนอีก
ใช่ใช่ใช่ เนี่ย นี่ไปดูเมืองหาดใหญ่เมืองหาดใหญ่เดี๋ยวนี่
เอายังไม่จบอีกเหรอ เอาไปชั้น3เอา
แล้วตรงนี้ก็
โอ
จะเนี่ยทั้งหลังเนี่ยจะเห็นเป็นแบบนี้ทั้งหมดพี่เดี๋ยวต่อไป
้ ครับเอาไปอีกแล้วเอาโอ้ยเอาโอ้ วันนี้ก็เป็นมุมแบบดาดฟ้า
ดาดฟ้าครับพี่เสกนี่
ชุมทางรถไฟหาดใหญ่
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้
โอ้หลังคาเขาสามารถเปิดได้ด้วย
เปิดปิดได้เลยครับพี่ตรงนี้
เปิดปิดได้ นี่เป็นชั้น 3ชั้น3
บรรยากาศดี บรรยากาศมันดีครับพี่ชีวิตผม
จะได้กินข้าวหรือยัง
ครับเฮ้ยเข้าไปซื้อข้าวสารมายังเนาะ
อ๋อ
อ๋อไปซื้อข้าวสาร
หิวเนี่ยนี่บินมาจากกรุงเทพนี่มากินร้านแรกเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวผมทำยำหมูให้พี่เสกกินเดี๋ยว
เดี๋ยวยำอะไรนะ
ยำหมู
ของดี
พี่
เอาแล้ว
มาเลย
เสกนะ
เว้ย
กินนะยำแล้วก็ขนอะไรไม่ต้องเอาออก พอเวลาพี่เสกกินมันจะมาปะแถวหนวดอะไรแบบนี้
โอ้ย
มันก้าวกับหน้าพี่เสกเลย
ของดีๆไม่มีให้กินเลยทำไมต้องกินอย่างนี้
ตรงนี้จะมองเห็นเขาคอหงส์หาดใหญ่พี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอามายังไม่จบ
ตรงนี้เห็นเขาคอหงส์
เขาอะไรนะ
เนี่ยเอาตรงเนี้ยให้พี่เสกกินเดี๋ยว <laughs> มันเข้ากับหน้าพี่เสกเนี่ย
เอาพี่หมี
ครับ
ดำเนินรายการต่อเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวยังมีอีกนะพี่เสกผมเน้นเอาปลาในทะเลสาบสงขลามาให้พี่กินนะ
เดี๋ยวไอหูหมีอยู่ไหนหูหมี
อันนี้นี่
นี่นะ
ไอ้หมู เนี่ยขนมันผมไม่เอาออกนะเพราะว่าผมรู้พี่เสกมีขนมีหนวดด้วย
โอ้โห เดี๋ยวนี่คืออะไรฮะ
ไอ้นี้ช้อนครับพี่เสกช้อนใช่ช้อนส้อมช้อนอะไรคือ
ช้อน ไข่ทองคำเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ
มันจะมีแบบ
้
นี่ปลามีหลังปลามีหลังสามน้ำน้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยของทะเลสาบสงขลา ปลาผัดเผ็ดปลากระบอกต้มส้มโหนด
เอา ยำหมูมีขนด้วยมีขนจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นนี่กล้องอินเสิร์ตมาเนี่ยดูฮะขนแบบ
ยังมีหมู นั่นแหละใช่ใช่ใช่ <laughs> นี่ผมว่า จะใส่มาทั้งพวงแล้วเก่งใจพี่นะเนี่ยผมก็เลยหันมาให้เมื่อกี้
อันนี้คืออาหารต้อนรับ คนที่มาจากกรุงเทพเลย
ไม่ปกติผมต้อนรับคนดีๆเนี่ยต้อนรับดีๆหน่อยนี่พี่เสกมาผมก็เลยต้อนรับด้วยแบบนี้
อ๋อถ้าดีๆแบบนู้น
ใช่ใช่
อันนี้ดีแบบผม
ใช่เหมือนในเนี่ยก็บอกแล้วว่าถ้าลูกค้ามานะผมก็เนี่ยเอาผักที่มีคุณภาพมาพี่เสกมาผมก็เก็บผักที่หมาเยี่ยวใส่ไม่กินอะไรแบบนี้
เฮียเม้งพาผมมาแดกเอา แดกก่อนเลยเฮียเม้งเอาแดกเฮียก่อนเลยเอา หูหมีก่อนเลยเอาเฮียเม้งเอาเลยเอามาซัดเลย
เดี๋ยวพี่เด็กกินน้ำมันด้วย
มันก็เหมือนหูอ่ะมันเหมือนแถวหูนะ
ใช่ ใช่มันมาจากไส้ตันอ่ะพี่มันมาจากไส้ตันแล้วก็
ใช่ไหม มันหูรูด
เขาไม่ค้าจะเอาทิ้งแล้วทีนี้ผมั
ม นเป็นช่องคลอดใช่ไหม
ใช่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 เหมือนที่พี่เสกชอบอะของที่พี่เสกชอบเลย
แล้วพี่ไม่ชอบอ่ะ
ชอบพี่ชอบ
ไม่ชอบพี่ก็ต้องกินเลยเอาเนี่ยขนเยอะๆเลยเนี่ยเอากินหมดเลยเอาเลย
เอา ไอ้นี่ก็
เดี๋ยวกินก่อนกินก่อนกินก่อน
นี่ เอากินก่อนกินก่อนโอเคโอเคโอเคกลัวผมไม่กินอีกทำให้กิน
กลัวไม่กินเราไม่ได้ดิ เราเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันแล้วนะ
อืมอืม
เราเป็นพี่น้องหูหมี พี่หมีอย่างเงี้ยอะยำหูหมีนี่เท่าไหร่เนี่ย
180
180อ้าว มา กินติ
ไอ้นี้
ดปากมัน
ปลาบอกเค็มพี่ปลาบอก
ปลาบอกเค็ม
เราต้องเอาอันนี้ราดแล้วบีบมันกินกับแกงส้มอ่ะพี่อร่อย
มันก็คือปลาเค็ม เนี่ยแกงส้มเดี๋ยวผมขอใช้มือแล้วกัน
ครับผม
นี่ก็คือเป็นนี่ปลาเค็มใช่ไหม
ใช่ปลาเค็มพี่บีบมะนาวใส่อะไรแบบนี้พี่บีบต้องบีบมะนาวใส่ด้วยใส่หอมๆครับ
ก็ไม่เค็มเยอะนะ
ปลากระบอกที่นี่มันจะอร่อยตรงที่ว่ามันเป็นปลาสามน้ำอะพี่
ปลาสามน้ำกินกับแกงส้มมนุษย์
ครับผม ครับผม
ข้าวมีไหมฮะข้าวมีไหมข้าวมีไหม
ข้าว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 ลงข้าว
ข้าวมาหน่อยสิ
เอาพิเศษ
ข้าวมาหน่อยที่หนู
ขอข้าวหน่อยน้องถ้ายังไม่หุงก็เอาข้าวสารมาเลยน้องข้าวสารเสก
เดี๋ยวเม้ง ข้าวสารเสกเอาข้าวสารมาเลยไม่ต้องให้กินข้าวสวย
อ่า นี่
มานี่ใส่อะไรตะลิงปิงเหรอ
ผมจะใส่หัวมันขี้หนูพี่
หัวมันขี้หนู
ใช่ใช่
คือมัน
เป็นมันเนี่ยพี่เป็นมันเป็นเผือกครับ
แล้วนี่ใช้ปลาอะไรฮะเนี่ย
ปลาขี้ตัง
ปลาขี้ตัง
ปลาขี้ตังนี้เดี๋ยวนี้กิโล500-600อ่ะพี่
เออทางใต้นี่เยอะนะ โหแล้วอย่างนี้หม้อเท่าไหร่เนี่ยพี่หมี
อันนี้ผมขายครึ่งกิโลกับกิโลนึงครับพี่
กิโลหนึ่ง
ครับผม
หม้อเท่าไหร่หม้อเท่าไหร่หม้อนี้
อันนี้มีชุดเล็กกับชุดใหญ่ชุดเล็กนี่รู้สึกว่า580หรือ680ไม่ทราบ
โอ้500 กว่าบาทก็ราคาสบาย
ครับผม ว่าปลามันมากิโลละ600
ๆนี่มื้อเช้านะ
พี่หมีกินด้วยอะไรพี่เหมียว
เอาเลยครับพี่เอาเลยกินเลยกินเลยตามสบายเหมือนบ้านเองนะพี่ที่นี่ผมทำส่วนมากจะจานใหญ่ๆพี่ทำขายคนอื่นก็แบบเนี้ยทำให้พี่เสกกินก็แบบเนี้ย
อย่างนี้จานเท่าไหร่
280ครับพี่
280ปลา 5 ตัวนะ5ตัวนะ
108 หรือ 2 5ตัวครับพี่ อันนี้
น้ำพริกอะไรเนี่ย
น้ำพริกแมงดาพี่
ฮะ
น้ำพริกแมงดา
เอา
น้ำพริกแมงดาผมไม่กินพวกเดียวกันพี่ซื้อทำให้พี่กิน
เสด็จโดนทุกดอกเลย
ผมเลิกเป็นมานานแล้ว
อ๋อ
ครับเนี่ย
อันนี้ยอดบอลอะไรแบบเนี้ยพี่ออดิบอะไรพวกเนี้ยตรงเนี้ยต้นเนี้ยพี่
บอ ล อันนี้ ม่วงมะม่วง
นี่ยอดจิกต้นเนี้ยพี่
จิกเหรอ
ครับผมต้นเนี้ย
เอาไม่ใช่ใบไอ้นี่เหรอมะม่วงกล้วยทอกเหรอ
ไม่ใช่พี่ไปถอกันอยู่ที่พี่
เออ
ไอ้แป๊ะตะปึงอะเนี่ยใต้ต้นกระโดนนะพี่ใต้ต้นกระโดนเมื่อกี้แป๊ะตะปึงก็เรียกผัก
อะไรนะ หมูไก่ลำปึงหมูไก่ลำปึงมันขมเนี่ย
แป๊ะตะปึงนั่นผม ไม่ขมพี่
นี่ใบนะ
อันนี้ยอดหมุยพี่เคยกินไหมขมพี่อันนี้ขมแต่หอมพี่เลี้ยงง่ายนะ
หมุย เนาะ
กินหมดทุกอย่างเลย
ครับ
ผมไม่รู้กินได้ไม่ได้ผมก็เก็บมาเห็นพี่มา
ตายห่าแล้ว กินได้หรือเปล่าไม่รู้ด้วยเอา
นี่ ปลาดุกทะเลครับ
ดุกทะเลผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
โอ้โห
เป็นปลาในทะเลสาบสงขลาทั้งหมดเลยพี่
นี่ ที่ปลาเป็นเนี่ยเมื่อกี้นี่ใช่ไหมที่เห็นใช่ไหม
ใช่ที่ว่ายกระเดียวกระเดียวอยู่อะพี่มันตายเพราะพี่เนี่ยเพราะพี่มาถ้าพี่ไม่มามันไม่ตายหรอกผมยังไม่ทำ
แล้วพี่เอามาทำไมพี่เอามาขายอยู่ดีแหละจานเท่าไหร่เนี่ยพี่หมี
อันนี้จาน280 ครับพี่
โอ้ยสบายสบายอาหารจานใหญ่
ไม่ ขนาดเนี่ยพี่ปริมาณเนี่ยเท่ากับที่ทำให้ลูกค้ากินเลยพี่เนี่ยแบบเนี้ย
ดีครับอันนี้คืออาหารครอบครัว
นี่ผัดสตอ
โอ้โห
นั่นแหละนี่มาแล้วพี่ของชอบพี่ นี่
อะไรฮะ
เนี่ยหีหมู มันเป็นอย่างเงี้ยพี่
อันนี้เป็นสเต็กเป็นสเต็กพี่
เอานี่สเต็กใช่ไหม
เนื้อไม่รู้มัน
ใกล้เคียง ใกล้เคียง
เอาเยแมงดมหน่อยดิ เยแมงดมหน่อยดมหน่อยดมดิเฮ้ยจะเลียเยแมงไม่จะเลียอย่างเดียวเลย อะไรวะ
อันนี้ปูไข่ต้มแมงดาพี่
ฮะ
ปูไข่ต้มแมงดา
ทำไมต้องไปต้มแมงดา
มัน
หอม
ใครไม่ทำอ่ะพี่อะไรที่เพื่อนก็ไม่ทำผมจะทำมันพี่
นั่นน่ะสิไม่มีใครเขาทำกันพี่ก็จะทำ
<laughs>
นี่ต้มแบบน้ำใสๆเนี่ย แปลกดี เฮ้ยอร่อยเว้ยอันนี้เข้าท่า หอม
มันหอมแมงดาพี่แล้วใบจันหอมด้วยพี่
หอม โอ้โห
ผักเสมมันพี่ผักเกษมใบจันหอมมันพี่
ผักอะไรนะ
ผักเกษมก็เรียก
ผักกระเสม
ใช่ใบจันหอมแถวอีสานนะพี่จะเยอะ
แปลกดีแปลกดี
ใช่ใช่
อันนี้แปลกดีผมไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
อันนี้มันมีใบจันวันนี้มันมีอะพี่ใบจันหอมถ้าไม่มีใบจันหอมผมจะใส่ใบหนาดให้พี่กินแล้ว <laughs> ใบหนาดใบหนาดนี่ก็ไว้กันผี
นี่ นั่น นี่ดูแมงดาเนี่ยเป็นตัวเลยกินแมงดาก่อนดีกว่าเพราะผมรู้สึกว่ากลิ่นมันถูกปาก
เอาเลยเอาเลย ใช่ไหมพี่ ร้อนๆด้วยใส่ซดน้ำได้แรงอกพี่
เป็นซุปเลย
นี่ มันไม่เผ็ดจนเกินไปพี่คน
กินกับพริกเนี่ย
แต่ภาคอื่นเขากินได้
พริกก็อร่อย พริกแมงดา
แต่ว่า คนใต้นี่จะชอบกินเผ็ดเลยพี่กินเผ็ด
เฮ้ย
กินอะไรรสจัด นี่ต้มยำโจรพี่เนี่ยทำให้ลูกค้าเขาแบบนี้เวลาลูกค้าสั่งพี่ต้องใส่ทีละกิโล
ต้ม ยำโจรคืออะไรอ่ะ
คืออะไรขวางหูขวางตาผมใส่หมดเลยพี่คือทุกอย่างอ่ะพี่ถ้าทำอาหารผมไม่ได้ใส่อะไรมากใส่อย่างเดียวนี่พี่
ใส่อะไรฮะ
ใส่ใจพี่ถ้าไม่ใส่ใจมันกินไม่ได้
นั่น โอ้โห
ใช่ไหมพี่
แล้วนี่คือกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำเดี๋ยวผมต้องกินร้อนๆพี่นี่
อ้าว นี่ดูฮะโอ้โห
พี่ มันจะรสชาติต่างจากไอ้ต้มนั้นนิดนึงพี่
นี่มันกุ้งเขา
ตักดู
นี่
นี่เสกซุปน้ำดูก่อน
มันสวยมันสวย
ชิมน้ำความแตกต่างระหว่างนี้กับไอ้นี้
นี่ ต้มยำโจร
นี่ รสชาติมันบ้านๆอ่ะพี่
กินเปลือกกุ้งออกเลย โอ้โหแล้วก็เครื่องผักเผือกออกเลย
ถ้าน้องต้อยนั่งกินคนเดียวเนี่ยผมจะปอกกุ้งปอกเปลือกให้เนี่ยนี่พิเศษนั่งกินผมก็ขี้เกียจปอกให้กินทั้งเปลือกเลย
ทำไม่เหมือนคนอื่นก็ได้ อะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ไก่ใต้น้ำมาแล้วนี่ไก่ใต้น้ำพี่เด็ก
อ้าวเมนู signature เอาต้มยำกุ้งนี้หม้อเท่าไหร่หม้อเท่าไหร่
ไม่ดู ถ้าเล็กเนี่ย680ใหญ่เนี่ย1,200พี่
อ๋อก็คือครึ่งโลมั้ง
ครับผมครึ่งโลแบบเนี้ย
ครึ่งโลถ้าใหญ่ก็1,200 ตามกิโล
ครับผมก็ขายทั้งกิโลเลยพี่
เดี๋ยวแม่งให้ความรู้คนดูหน่อยทองแท้จริงๆเนี่ยที่เอาไปสามารถจำนำได้ต้องกี่เปอร์เซ็นต์
ได้หมดเลยก็ 96.5 ขอมีส่วนผสมของทองตั้งได้หมด ครับ
ตั้งแต่ 96.5 ขึ้นไป
แต่อยากบอกว่าคำว่าเศษทองไม่มีจริงนะ เศษทองคือทองเคมีอะครับ
แล้วพวกทองคงทองเคนี่ได้ไหม 90เอาจำนำได้ด้วย
ได้ได้ได้ ได้ครับ
เฮ้ย ทอง 24K อย่างเงี้ย
จำนำได้ขายได้ ได้
ได้เหรอ
ได้
โอ้เหรอแล้วทองคำเปลวนี่ได้ไหมเนี่ยเอาควักเลยควักเลย
ได้หมดครับ
เนี่ยกำลังจะเอาไปจำนำบอดีเนี่ยเหลืออยู่นี่มีอยู่แค่นี้
นั่นน่ะได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
เนี่ยเตรียมไปแล้วเนี่ย
เตรียม
หล่น
กรอบ
ไปแล้ว
ลงแตก
หลุด
เอา
เมื่อกี้
กรอบหลุด
ดูดิดูดิเอาดูไงเอาดูไงเอา
เนี่ยเอาลง
อันนี้ทองกรอบพระอันนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็รับซื้อ
เนี่ยกบว่า
อันนั้น มึงขาย
เหรอ
โฆษณาร้านนี้ก็รับซื้อนะครับของผ้านี้ก็รับซื้อ
โอ้ชื่อร้านอะไรนะร้านทองชื่ออะไรนะ
อ๋อ
ห้างทองสุวรรณา
เออ
5 สาขาครับแดน่าแมคโครน้ำหม่อมเหล้าที่ทุ่งเสาครับผม
นี่อ้าวนี่
เป็นช่าง นี่
เมนูชื่อร้าน
ไก่ใต้น้ำ
เพราะนั้นต้องเด็ดจริง
ไอ้นี่มันเอาสูตรอย่างอีสานแต่ว่าคนอีสานทำไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่อะนะ
อ๋อ
ผมก็เลยเอารสชาติเผ็ดให้เข้ากับคนใต้อะพี่
อันนี้ก็ 280ใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับพี่
280
อ่า
นี่ไก่ใต้น้ำ
ทำ ให้เข้ากับคนใต้ อ่า
อาหารแกเยอะจริงนี่มีเยอะมากกว่านี้นะ
เยอะเยอะเยอะครับผมเพราะว่า อยากเอาของบ้านบ้านแล้วอยากช่วยเหลือชาวบ้านด้วยพี่อุดหนุนชาวบ้านอะไรแบบเนี้ย
อืม
ผักอะไรเนี่ยชาวบ้านเก็บผักเลี้ยงมาก็ซื้อเก็บข่าเก็บตะไคร้เก็บอะไรมาก็ซื้อหมดเลยพี่
ร้านพี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
10:30ถึง5 ทุ่มครับผม
อ๋อทุกวัน
ครับผมทุกวันหยุดเฉพาะวันพระใหญ่วันมาฆบูชา
มีวันหยุดไหม
เข้าพรรษาออกพรรษาอะไรแบบเนี้ยวันพระใหญ่ครับผม
หยุดวันพระจะไปสวดมนต์
อ่าไม่อะพี่นอนกอดเมียพี่
โอ้ยคนนี้กินแบบอาหารแบบพื้นบ้าน
<laughs> พื้นบ้าน
คือไม่ได้พื้นบ้านทางภาคใต้อย่างเดียวนะมีพื้นบ้านอีสานด้วย
ใช่ใช่ใช่มันเป็นชื่อไก่ใต้น้ำของอีสานแต่ว่าคนใต้ยังไม่รู้จักกับพี่พอมาตั้งตอนแรกอะครับผมเพราะเพื่อนเคยทำให้กิน
อาหาร ใช่ คืออาหารที่เนี่ยก็อย่างเนี้ยก็จะเป็นแบบแนวภาคกลางภาคกลางหน่อย
นะ
คือมีหลากหลายแล้วกัน
หลากหลาย
ก็ปนๆกันไปใครอยากกินก็อาหารทะเลอาหารพื้นบ้าน
มี อืม
อาหารหลากหลายหลากสไตล์แล้วก็แปลกๆโดยเฉพาะ
อืม
เนี่ยต้มปูต้มแมงดา
อ่า
ไอ้ยำหูหมีเนี่ยอาจจะแบบคนเฉพาะคนหน่อยที่จะกินได้ต้องคนเท่านี้อย่างเงี้ย
ใช่
คนบ้าอย่างเงี้ย
แกงแกง
บ้าหมีอ่ะ
แกงส้มนี่จะเป็น signature ที่นี่ด้วยพี่
อันนี้ แกงส้มด้วยนะ
ครับผมใช่
ปลาขี้ตัง
แกงต้มยำโจร
นี่ต้มยำโจรนี่แล้วก็
อ่า
ผมชอบนี่คือนี่ปลา อะไรนะลืมละ
ปลากระบอก
ปลากระบอก
ปลากระบอกกินกันเนี่ย
ปลากระบอกเด็ดเดียวพี่อ่า
กินกันเนี่ยเข้ากันมากเลยเนี่ยเข้ากันมากเลยโอ้ยร้านนี้
ไม่มันหน้าตาดีมันเจ้าของร้านมันเป็นเจ้าของร้านที่หล่อที่สุดในสงขลาพี่มันหาไม่ได้แล้วแบบนี้พี่
ทางร้านมีรูปพี่หมีเลย
เดี๋ยวให้ไปเจอกับครัวผีบ้าสักคน
<laughs> ผมผิดว่า
เนี่ยภาคเหนือมีแล้วครัวผีบ้าภาคใต้มีแล้วแดกถนัด เอาละมึงเดี๋ยวหาภาคอีสานภาคกลางมาชนกันอีก
อ่า เออ มาที่นี่นะมาหาพี่ลูกหมีพี่ลูกหมีนะเหมือนบ้านเองอะไร
เอา หน้าตาเนี่ย
อ่า
มันลูกหมีไหม
หน้าตาพี่ผมบอกแล้วผมเนี่ยณเดชน์ชัดๆนะพี่
เนอะ
เออนู่นเมียผมเรียกไอ้เป็ด
ชื่อนี่น่ารักใช่นะลูกหมีพี่ลูกหมีเหมือนน่ารักนะ ตัวจริงก็น่ารัก
เออใช่ไหม
น่ารักแกน่ารักนะแกน่ารักนะ
เออ หาไม่ได้แล้วพี่แบบนี้
ไม่มี ผมยังไม่เคยเจอเลย
ไอ้ยา
แบบเนี้ยคือ
ใช่ไหม
ใช่คุยกับพี่รู้เรื่องนี่ผมก็เพราะผมเก่งแล้วนะ
เออ
โอ้ จริงๆเอาวันนี้สนุกสนานกันไปเอาสวัสดีครับไก่ใต้น้ำหาดใหญ่
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
รู้ว่าเขามีคู่แต่ก็ยังจะรัก รู้ว่าไม่มีทางที่ทำให้เธอนั้นทิ้งเขาไป คิดว่าถ้าหากฉันเป็นคนที่เธอนั้นรักจนหมดใจ จะมีใครแย่งเธอไปคงไม่ยอม ฉันไม่ใช่คนที่จะเยแล้วก็เทเดิน ไปชนแก้วไม่ได้หวังหาเหเธอเมาฉันก็เมาเพราะว่าเราเดินเซจูบกันในคืนนั้นฉันยังไม่ลืม baby.